บิดมันเข้ามาบิดเข้ามา เอาปิดบิดอยู่ในห้องเลย
Op four has placed a defuser near a bomb. Destroy it. One Op four remaining.
สวย นี่มัน เอ็ม วี พี ชัดเฮ้ย
Where are you now?
เฮ้ย
Defuser located.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออจบละจบละ
Disable.
ถ้าเพื่อนยิงเองอะฮาบอกเลย
อืม
A few moments later.
เล่นเลิกแล้วเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนใครจะเข้ามายึดบี บอกดิ จะทำอะไรจะยึดบีเหรอ ยึดซีดิ ใครจะยึดเอวะ
Fifteen minutes later.
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
เรามาเจอแบบแพลทินัมทั้งตี้อะ
ฝั่งเราฝั่งเรา
แล้วก็ diamond ฝั่งเรา โกหนึ่ง แพลทินัมสาม
ไม่ ไม่ก็เจอแพทวะ
แล้วก็แพลทินัมสอง แล้วมันแล้วแล้วเรา rank กับ silver อะ
เฉลี่ยตามเวลหรือเลย ไม่
ไม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ฝั่งนู้นก็สองร้อยกันแล้วก็มาจดเจอได้ไงเนี่ย
Last stop standing.
แต่ไททัน .aa มัน ใช่ป่าวะ
เดี๋ยว
ใช่ป่าวะ
ไปเกิดกับเพื่อนดีกว่า ใช่เลยวะ
ไททัน .aa ใช่ป่าวะ ตักแข่งกันดีสุด ชื่อคุ้นๆไทยเนี่ยอะไรเฮีย
ประเทศประเทศเลย
เอ เอ ก็ Attack All Around ไง
ทีมไหนไม่รู้จักทีมกระจอกทีมกระจอก เอาหมดเลย
แม่งน่ารำคาญ
ต้องเอาหมดเลย
Cover the defuser.
อุ้ย
เฮ้ยตุยหลังมีคนตุยหลังปิงปิงฟอสปิงฟอสปิง
ตาย
สวย
ฟอสปิง
เฮ้ยมันมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมตัวหนึ่ง
ต้องไงต่อ มันปีนขึ้นมาไง ตั้งหัวทีดิ
โอ้โห คนแม่น โอ้โห โอ้โห นี่มัน ตัวเบรก
ฮะ ต้องแบกไงวะ น่าจะออกน่าจะออกมาไหมเพื่อน วาย วาย
Op four is
ข้างบนข้างบนจริงข้างบนมันขึ้นมาทางนี้ขึ้นทางนี้มันขึ้นทางนี้มันขึ้นทางนี้ เอา
เอาเอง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 โดนสิโ
กูอยู่ข้างๆมึงเลยมึงเห็นกูไหมเนี่ย
หลังหลังหลังมิล่าหลังมิล่าหลังมิหลังหลังกระจกมิล่าอยู่ด้าน
มิล่าตายมิล่าตาย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ตาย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 
เดี๋ยวกูลุกเอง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  มันเข้ามาแล้ว
ตาย
ตายตายตาย
สวยสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
วางเลยนะ
สุดท้ายวาคารี่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งแพนได้ไหมแพนได้ไหม
วางเลยวางเลยเดี๋ยวดูหลังให้ ตาย
เดี๋ยว
สวย
Op four eliminated. Friendly mission.
เฮ้ย
โอ้ แม่
ดิวเซอร์อยู่ข้างในครับใจเย็น defuser อยู่ข้างใน defuser อยู่ข้างใน
เอา เอาให้ตาย
เออเอาซ้ำเลยเออแต่ defuser อยู่ข้างในจบแล้ว
สวยสวย สวย
Op
อยู่อยู่ตรงลงรถตัวหนึ่งลงรถตัวหนึ่งลงรถตัวหนึ่ง
ลงรถลงรถ
อยู่ข้างล่าง ข้างล่างลงรถแต่ไม่รู้จะปีนขึ้นมาจากลงรถป่ะ มาละ ดูกล้อง
มันส่อง มันดู
Fifteen seconds left. Ten seconds left.
พับมึงหนีก็ได้นะจริงๆ
Five seconds to go.
สวย
Op four eliminated. Mission successful.
สวยสวยสวยทำดีว่ะทำดีว่ะ